นะ
แรงด้วยช้า โอ้โห โอ้โห เดี๋ยวไม้ศอกทำยังไงครับถ้าใช้ไม้ศอกสู้อะ
ก็จริงไหม
มันจะสู้ได้ครับ
จริงไม้ศอกเขาเรียกใช้ไม้ศอกแล้วเรียกเนี่ยสู้ไม้สี่ศอกได้ โบราณก็มีเคล็ดแฝง
มันระยะสั้นมากเลยครับจะเข้า
ใช่ ทันฟ้าไม่มีตัวนี้ ไม่มีเชือก มีหัวเดียวแล้วหมุนได้ใช่ไหมฮะ
ครับ
มันก็อีกสไตล์หนึ่งแล้วเล็กกว่านี้ด้วย เล็กกว่านี้ แต่นี้ไม่เป็นของไทย ใช้จำลองการรบเพราะนั้นออกมาเป็น ลูกนั้นออกมามันก็เลย มันเป็นลูกของ ความกระชับเพราะว่าตีแล้วเนี่ยสามารถรับเนี่ยสามารถที่จะใช้ในการที่ จะป้องกันตัวได้นะ ติดตัวได้
โอ้โห
มันเข้ามาชิดติดทันเมื่อรับถ้าตีมาสามารถรับได้เลย เราสามารถ control แล้วติดตัวเราเข้าหาได้เลยเพราะเป็นเรื่องของการเข้ามาชิดได้ถ้าตีระยะไกลรับยากเห็นไหม
อ๋อ
รับได้จริงแต่ว่าเขาตามอีกนะอีกแต่จริงถ้าเราเป็นแน่ๆไม่กลัวเลย ตีมาครับตีมาเข้าติดตัวตีติดตัวตีติดตัวเห็นไหมตีมาสับได้หมดนะครับวิธีนี้ เพราะการรับตีมารับ ธรรมดาไหม
อืม
ตีมาเรื่อย รับ รับได้หมดเนี่ยครับเข้าติดตัวเราชกได้อยู่แล้ว
อ๋อ ก็ต้องเก่งมวยหน่อยครับ
ต้องเก่งมวย
ก่อนก็ได้ครับเดี๋ยวมา
เก่งมวยแล้วอย่าลืมว่าวันนี้ตีมาปั๊บ แต่ว่า สับสับพอติดตัวปั๊บชักมาเห็นไหม
อ๋อ โอ้โห
นะ
อ๋อมันถอดได้ครับ
เราจะถอดได้เพื่อที่จะไปแล้วกลับมาจะถูกต้อง นะมันจะผูกตรงแขนพอดี
อ๋อ
พอตีมาปั๊บ ชกปั๊บไปตีมาอีกแต่กลับมาทันปั๊บ ได้แต่กลับมาได้อีกไหม
อ๋อ
ได้อีก ออกมาได้ทั้งคู่เพราะฉะนั้นตรงเนี้ย
โอ้โห
ระหว่างที่รับปั๊บเนี่ยปั๊บมันไปแล้วเห็นไหม พอตีมาอีกรับปั๊บชกอีกมาอีกนะปั๊บ
อ๋อ
รับได้เลย
กลายเป็นดาบ
พอตีมา สามารถล็อกได้นะเขาล็อกได้เดี่ยวฟาดตีสับอีกเนี่ยคือใช้แบบนี้
โอ้กลายเป็นดาบไปเลย
ใช่
ครับแต่อย่างนี้ก็ต้องเก่งต้องเก่งมวยเหมือนกันนะครับป้องกันตัวได้
มวยแล้วเป็นกลยุทธ์ที่เหมือนต้องรู้จัก GCS ด้วยปั๊บตีมาปั๊บเนี่ย ล็อกหักแล้วนะล็อกแล้วเนี่ยล็อกเลยได้เลยจับมันให้เราจับมันมือนะครับ
โอ้ เมื่อกี้โดนอะไร <laughs> เมื่อกี้โดนอะไร
มือจะตีมือก็พอเราเสร็จปั๊บ ล็อกเนี่ยตีมือปั๊บ
โอ้โอเค
ล็อกนี่ ของเราได้ไหม
โอ้
ให้พลองได้อีกสามารถเล่นได้
โอ้
เพราะมันคือตัวจับมือปล่อยได้ เล่นได้อีก
อ๋อ
ก็ล็อกเห็นไหมก็ล็อกอีก ล็อกคืนเห็นไหมคือไม้ของเราแล้วเห็นไหมก็คือคองั้นสามารถที่ใช้ข้างมือได้ ปั๊บปั๊บปั๊บ ได้หมดเห็นไหม มันโทนได้ตีมากดขึ้นเลย กดขึ้นได้ปั๊บปั๊บปั๊บ
โอ้โห
เรียบร้อยหมดนี่ เพราะฉะนั้นการใช้น่ากลัว
โอ้โห อันนี้ก็ควงตี
นะ
อ๋อโอเคครับ
เราตีแล้วปั๊บปั๊บ ง่ายมาก
โอ้โห
น่ากลัวมากหักเลย
จะหักเลยเนี่ย
ไม้จะหักนี่ไม่กล้าหัวแรงๆนะหัวแรง
ทองสั่น โอ้โหแตกเลย
ถ้าตีแรงไหวก็อยู่ไม่ได้หักแล้ว
อ๋อ
ถ้าโดนหัวก็แบบเรียกตะลุมทุบเวลาตีแบบแรง โดนหัวโดนขายุบหมดเลยความแรงในการอยู่มันแรงมากตีหลายแบบตีได้หมดเลยเจาะได้อีกลูกเนี้ย
อืม
น่ากลัว
โอ้
กล้าแพ้ พอทำแบบเรียบร้อยแล้วก็ตกตายนี่คือหน้าที่ของเขาวิธีการตีไม่ตีมาเนี่ยก็เรามารับไปเลย
ตาย
เห็นไหมล็อกมารูดมือ
โอ
สับหัว้ เนี่ยง่ายขึ้น ใช้เขียวเนี่ย